สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ คลิปนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามิดฟิลด์เบอร์หกมันสำคัญกับทีมฟุตบอลยุคสมัยใหม่อย่างไรครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่ามิดฟิลด์คนนี้เบอร์หกเนี่ยมันต้องทำหน้าที่ได้มากกว่าเกมรับครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ หลังจากเป็นแชมป์ยูโรกับทีมชาติสเปนและลงเล่นแค่นัดเดียว แต่ทำไมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปถึงได้ให้ความสนใจซูบิเมนดี้ขนาดนี้ครับ เพราะอะไรเหรอครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นตัวจริงของสเปน ไม่ได้มีหน้าไม่มีชื่อบนสื่อมากนัก แต่ทำไมเขาเป็นที่สนใจของทุกทีมครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล บาร์เซโลนา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อีกมากมายครับ เขาตอบปฏิเสธไปหมด อ่า เมื่อฟุตบอลเข้าสู่ยุคใหม่ครับ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับหมายเลขหก เปลี่ยนเทรนด์ไปในแทบจะทันทีครับ จากเดิมที่คุณเคยเห็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ว่า โอ้โห ต้องกระโดดขย่ำใส่ ถีบสองขาคู่ในยุค เก้าสิบ พูดเป็นเล่นไปสองขาคู่ก็เดินไล่ออกสิวะ มีหน้าที่เข้าปะทะแย่งบอลและเอาบอลมาให้เพื่อน เอาได้บอลมาแล้วก็จ่ายให้เพื่อนแบบง่ายๆ ตามสไตล์มิดฟิลด์ยุค เก้าสิบ ครับ มิดฟิลด์ตัวรับ hard man ให้เรานึกถึงใครครับ ให้เรานึกถึงรอยคีน ปาตริกวิเอร่าสองคนปาตริกวิเอร่าวิเอร่านี่ยังเป็น modern นะ แต่รอยคีนนี่แบบฉบับของมิดฟิลด์ตัวรับแบบรุ่นเดอะเลยแหละ อืม แต่ถ้าจะให้แบบคลาสสิกครับต้องยุค สองพัน ครับ เบอร์ หก ของฟุตบอลยุค สองพัน เป็นต้นมาถือว่านักเตะต้องครองบอลเหนียวแน่นจ่ายบอลแม่นยำ มีไหวพริบในการอ่านเกมล่วงหน้า และเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ดีครับ เพราะในตำแหน่งนี้ครับถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ของฟุตบอลยุคใหม่ครับ ส่วนเรื่องการแย่งบอลเข้าปะทะก็ยังจะจำเป็นอยู่ครับ แต่ก็ลดลงไปตามกาลเวลาครับ เนื่องจากในโมเดลฟุตบอลนี้เกมรับคือหน้าที่ของทุกคนครับ ยันกองหน้ามึงก็ต้องมาไล่บอลด้วยจ้ะ นักเตะเบอร์ หก ที่เล่นบอลง่ายๆ ตามสไตล์แบบยุค สองพัน มีใครบ้างจ้าถ้าเรานึกถึงก็จะมีอันเดรีย ปีโร โอ้โหพอยอดขมองอิ่ม แล้วก็ชาบีอรอนโซ อันนี้สุดยอด เซอร์จิโอ บุสเกต โอ้โห ตากิตาก้า ไมเคิลคาริก เฮ้ย มาเขาด้วยเหรอวะ โทนี่โคส และโรดี้ เป็นต้นครับ โอ้โห คลาสสิกทั้งนั้น ไมเคิลคาริกด้วยนะ นักเตะพวกนี้เรียกว่า Maestro ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วย หรือแปลเข้าใจง่ายๆเลยก็คือการผสมผสานระหว่างมิดฟิลด์ตัวทำเกมและมิดฟิลด์ตัวรับ พวกเขายืนอยู่หน้าแผงหลังครับ พวกเขาเริ่มแจกจ่ายบอลไปยังตำแหน่งต่างๆ ในเกมรุก ในขณะเดียวกันครับ พวกเขาก็ต้องวิ่งไล่บอลด้วย ถ้าเกิดคู่ต่อสู้บุกเข้ามาจ้ะอือหือ ผู้เล่นแบบ maestro เนี่ยครับพวกเขาแทบจะได้บอลมากที่สุดในทีมครับฟุตบอลที่ออกจากเท้าเขานั่นน่ะสำคัญไม่แพ้กันครับเพราะมันมีความเสี่ยงมากที่จะเสียบอลให้คู่ต่อสู้และในทางตรงกันข้ามครับก็จะมีช่องโหว่ให้เราได้เจาะเข้าไปครับสามารถเปลี่ยนเป็นเกมรุกได้ทันทีครับโอ้โหผู้เล่นพวกนี้จะมีเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับเมื่อได้บอลปุ๊บเขาต้องเปลี่ยนสถานการณ์จากการคับขันให้กลายเป็น ให้ได้เปรียบขึ้นมาในทันทีครับทักษะเหล่านี้คือสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งครับพวกเขาต้องเคลื่อนไหวสมบูรณ์แบบเพื่อเปลี่ยนจังหวะการเล่นกับทีมให้ได้ครับพวกเขาเหล่านี้อ่านสถานการณ์ทั้งการยืนตำแหน่งของตัวเองและของเพื่อนร่วมทีมไปพร้อมๆกัน สำคัญจริงๆจ้ะ วงการฟุตบอลครับวงการฟุตบอลสเปนมีโรดี้ที่โด่งดังขึ้นมาในตำแหน่งนี้เมื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาตอนนี้เขาคือมิดฟิลด์ตัวรับอันดับหนึ่งของโลกผมยอมรับด้วยใจจริงถ้าว่าล่าสุดมีคนหนึ่งครับที่เปรียบเทียบกับบุสเกตนั่นคือมาตินซูบินเมนดี้หรือสุบินของเราครับกองกลางตัวรับของเรอัลโซเซดัดที่ไม่ใช่เหมือนแค่ตำแหน่งครับแต่มันยังรวมถึงภาพที่เขาแสดงออกมาในแต่ละเกมรวมถึงตัวเลขและสถิติฟ้องความเป็นเหมือนจนเข้าใจได้ว่าเขาเป็นบุกเกตเจนซีโอ้โห มันเหมือนแค่ไหนน่ะเหรอไปดูกันเลยครับ ชาบีอลอนโซก่อนที่จะมาทำทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนเนี่ยครับเขาคุมเรอัลโซเซดัดเบมาก่อนคือเรอัลโซเซดัดสำรองอะแหละ เขาพูดถึงซูบิเมนดี้ว่าเป็นนักเตะที่สุดยอดเขาเหมือนบุสเกตและก็มีวิสัยทัศน์ในการแจกจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมครับซึ่งสถิติบอกว่าซูบิเมนดี้เนี่ยยืนอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษตัวเองไปถึงกลางสนามเกินหัวกะโหลกราวสิบเมตรนะจ๊ะพื้นที่ยุทธศาสตร์ของฟุตบอลยุคใหม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกง่ายๆว่าเขาอยู่เป็นที่เป็นทางจ้ะถ้าไม่จำเป็นขึ้นไปซ้อนหรือรับบอลที่เพื่อนร่วมทีมกำลังจะเสียเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งตำแหน่งของตัวเองเด็ดขาดครับเขาคือนักเตะที่รับบอลจากคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมมากที่สุดในซีซั่นที่ผ่านมาครับเขาจะเป็นคนแรกที่คู่เซนเตอร์มองหาและจ่ายบอลไปให้เขาโดยรับบอลจากตำแหน่งหน้ากรอบเขตโทษถึง สองร้อยแปดสิบห้า ครั้งไล่เรียงหน้าที่ต่อมารับบอลแล้วยังไงต่อดีจ๊ะถ้าหากโดนบีบเร็วจากคู่แข่งที่ pressing สูงเนี่ยซูบิเมนดี้มี skill ดิ้นหนีแบบไม่เสียบอลได้และยังมีจำนวนการจ่ายบอลที่สำเร็จอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากตำแหน่งหน้าปากประตูของตัวเองที่โดน pressing เนี่ยเหนือสิ่งอื่นใดครับเขาชิงบอลมาครองจากคู่แข่งในแดนตัวเองได้มากที่สุดในลาลีกาครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วคือ สองร้อยสามสิบห้า ครั้งเมื่อดิ้นหนีจากการ press ได้แล้วจากนั้นเขาก็จะทำหน้าที่เปิดบอลทำเกมรุกต่อเนื่องครับซูบีเมนดี้จะไม่ค่อยเล่นบอลสั้นๆแปะใกล้ๆเขามักจะมองหาคนที่เล่นเกมรุกได้ทันทีใช้บอลกินแดนคู่แข่งในทันทีที่ทำได้โดยมีค่าเฉลี่ยการจ่ายบอลหนึ่งครั้งอยู่ที่สิบแปดหลาครับโอ้โหวางบอลยาวเก่งนี่ว่าในการบิวอัพบอลจากแดนหลังให้ทีมเล่นเกมรุกครับท่าน ก็อย่างที่บอกครับซูบิเมนดี้เป็นบอลคุณภาพที่ทำให้นักเตะคนอื่นในทีมเอาไปสร้างโอกาสเอาไปทำแอสซิสต์ได้บ่อยครั้งครับหรือเอาไปยิงประตูต่อได้เลยดังนั้นสถิติการยิงและแอสซิสต์ของเขาอาจจะไม่มากนักเพราะมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนในทีมแล้วและเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆยืนยันจากสถิติตัวเลขครับรวมถึงศักยภาพ ที่แสดงออกมาในสนามครับแน่นอนว่ามันเหมือนที่บุสเกตทำไว้กับบาร์เซโลนาคุณจะแย่งบอลจากเขาไม่ได้ง่ายๆหรอกจ้ะเช่นเดียวกันครับการตัดบอลสั้นจากเขาเพราะเขามีทางเลือกมากมายอยู่ในหัวแล้วและเยือกเย็นพอที่จะแตะบอลเพียงครั้งเดียวและหลอกให้คุณเสียจังหวะได้เรียกได้ว่าคุณสมบัติที่มาครบตามตำราของบุสเกตทุกอย่างครับอย่างไรก็ตามครับวิธีการเล่นที่คล้ายกันอย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะเก่งกว่าหรือเทียบเท่าบุสเกตนะครับในช่วงพีคแต่ในวัย ยี่สิบห้า ปีเขายังมีศักยภาพที่จะเติบโตมากกว่านี้คือพัฒนาได้เรื่อยๆเลยว่ะสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์และพีคและเยือกเย็นแบบสุดๆเนี่ยมันต้องช่วงเวลา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เดี๋ยวโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะเหมือนโรดี้ตอนนี้ดูเหมือนว่าหากใครได้ตัวซูบิเมนดี้ไปในตอนนี้คุณมีโอกาสที่จะใช้งานนักเตะกองกลางหมายเลขหก ในช่วงพีคของการค้าแข้งแน่นอนนี่แหละจ้ะ ที่เราต้องเอามาให้ได้ก็คือการเล่นของเขานี่แหละจ้ะอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้ว มานะ มาซูบิเมนดี้กูไหว้แล้วมาที่เถอะ โอ้โหมหากาพย์ยาวนานซะเหลือเกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะมานะจ๊ะซูบีเบนดี้สวัสดีครับเพื่อนๆรักทุกคนนะ